สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทเครื่องดนตรีไทย ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมานานแล้วค่ะ มีทั้งหมด สี่ ประเภทดังนี้ค่ะ
หนึ่งประเภทแรกคือดีด เช่นจะเข้กระจับปี่ ใช้นิ้วหรือไม้ดีดสายให้เกิดเสียงกังวานใส เหมาะกับการบรรเลงทำนองหลัก
ประเภทที่สองประเภทสีได้แก่ซออู้ซอด้วงและซอสองสาย ซึ่งซอนี้จะใช้คันชักสีไปกับสายทำให้เสียงนุ่มนวลและเหมาะสำหรับงานพิธีต่างๆทั่วไปครับ
สาม ประเภทที่ สาม คือ ตี เช่น ระนาด ฆ้อง และกลองค่ะ ใช้ไม้หรือนิ้วตีเสียงดังชัดเจน กำกับจังหวะเพลง
และประเภทสุดท้ายคือ เป่า เช่น ขลุ่ยและปี่ ใช้ลมเป่า เสียงกังวาน ลื่นไหล บางครั้งใช้ในงานพิธีเพื่อสร้างบรรยากาศ
สรุปแล้วเครื่องดนตรีไทยมีสี่ประเภทคือ ดีด สี ตี เป่า และแต่ละประเภทมีวิธีการบรรเลงเพลงและเสียงแตกต่างกันทำให้เครื่องดนตรีไทยมีความหลากหลายและไพเราะถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญของวัฒนธรรมไทย